สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับน้องบะหมี่ก็จะมาสอนดาวน์โหลดโปรแกรม du Recorder นะครับ เป็นโปรแกรมที่น้องบะหมี่เอาไว้ใช้ cast เกมบนมือถือนะ ก็อย่างแรกนะครับไปที่ Google Chrome อ่ะ พอมันเข้ามาหน้านี้นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับว่า du นะครับ Recorder อ่ะ นี่ เห็นไหม du Recorder กดไปเลยครับ รอสักครู่นั้นเน็ตมันไม่ดี อ่ะ พอมันเข้ามาหน้านี้นะครับ ไปที่ www แรกนะเนี่ย ที่มันเป็นอะไรอะ up down นะครับ up to down นะว่ามีชอบใช้ www นะ up to down เนี่ยเวลาดาวน์โหลดอะไรเนี่ยอ่ะ ไปเลยครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ พอมันเข้ามาหน้านี้นะ กดเวอร์ชันล่าสุดนะครับอ่ะผมไม่บังคับนะครับว่าจะเอาเวอร์ชันล่าสุดก็ได้เอาเวอร์ชันเก่าก็ได้แต่น้องว่ามีเอาเวอร์ชันล่าสุดนะ อ่ะกดไปเลยครับ อ่ะกดดาวน์โหลดฟรีนะครับ กดดาวน์โหลดฟรี รอสักครู่นะ มันช้า เน็ตมันไม่ดี มันใช้ดีเทคนะครับ มันก็เลยไม่ดี เนาะ อ่ะ กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ขออภัยนะครับ พอดีเน็ตไม่ดีนะ ก็เลยดาวน์โหลดนานนิดนึง อ่ะ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดไปเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ กดติดตั้งครับ เดี๋ยวรอสักครู่ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ กดเสร็จครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับ เราก็จะได้โปรแกรม du recorder มาแล้วครับ อ่า นี่ ก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกี้เสียงแหบนะครับ ขอโทษนะ อ่า มันก็เข้ามาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวรอนะ รอสักครู่ มากำลังเริ่มต้นทำงานอยู่ครับ อ่า พอเข้ามาหน้านี้นะครับ มันจะมีตรงกากบาทนะครับ กดกากบาทไปเลย เดี๋ยวเราเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ กดกากบาทนะครับ อ่า มาเข้ามาหน้านี้นะครับ กดไม่ได้แจ้งเตือนอีกต่อไปนะครับ กดนะ ใครอยากให้มันแจ้งเตือนก็อย่าไปกดนะ แต่ผมให้มันแจ้งเตือนนั่นแหละ กดเปิดตัวเลือกอ่ะครับ กดเปิดตัวเลือก เสร็จแล้วนะครับ กดเนี่ยอีติ๊กถูกนะเสร็จแล้วก็นี่เลยเออนี่นะครับ กดตกลงอนุญาตอนุญาตนะครับ <laughs> ขอโทษ แล้วก็อนุญาตตลอดนะครับ อนุญาต โอเค แค่นี้นะครับ เราก็จะได้นะ นี่ เราก็จะได้มาแล้ว อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบะหมี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย